สวัสดีครับ ผมณัฐ สุขสันต์นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงนะครับ วัดวังสรรพรสนะครับ เหรียญปาดตาลเล็กนะครับ ออกปี 2525 นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ จะจัดสร้างแค่เนื้อทองแดงเท่านั้นนะครับ ก็จะมีเนื้อทองแดงกะไหล่ทอง ลงยาสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีน้ำเงิน แล้วก็จะมีเนื้อทองแดงเปล่าๆนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีทั้งตอกโคนและไม่ตอกโคนนะครับ นี่ สำหรับวันนี้ผมเอามาให้ดูนะครับ เนื้อกะไหล่ทองลงยาแดงนะครับ เดิมๆสวยๆเลยนะครับ นี่ เนี่ย นี่นะครับ วิธีการดูก็เหรียญปั๊มทั่วไปนะครับ นี่เห็นไหม หน้าหลวงพ่อต้องเป็นแบบนี้นะครับ คมๆเลยนะครับ คมๆเลย นี่พระต้องตึงๆครับ คมๆนะครับ นี่ขนาดลงยาแล้วยังคมอยู่เลยนะครับ นี่ นี่ครับ หูเหรียญด้านหน้านะครับ หูเหรียญด้านหน้า พลิกหลังนะครับ นี่ผมส่องให้ดูนะครับ ธรรมชาตินะครับ เหรียญปั๊มนะครับ ก็จะเจาะหูเหรียญนะครับ หูเหรียญต้องปิ้นประมาณนี้นะครับ ต้องปิ้นประมาณนี้นะครับ ปิ้นเล็กๆ ปิ้นเล็กๆ ปิ้นธรรมชาตินะครับ ไม่มีรอยซ้อนนะครับ นี่นะครับ พระตึงๆนะครับ คมๆนะครับ ดูให้คมๆครับ ดูเหรียญปั๊มครับ ดูให้คมๆ ดูหนวดเสือดิพี่ คมไหม ขนาดกะไหล่ทองนะเนี่ยพี่ นี่นะครับ ตัวหนังสือคมๆนะครับ นี่ดูหน้าพระนะครับ คมมากนะครับพระ นี่ขอบก็ปิ้นๆนะครับ ตั้งๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ทำให้เราพิจารณาเหรียญแท้ได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ ลำดับสุดท้ายนะครับ ก็คือขอบตัดครับ นี่ ตัดปี 2500 นะครับ นี่ก็จะตัดเป็นตัดครึ่งหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งฉีกขาดนะครับ จะเป็นทรายๆ เม็ดๆทรายๆเนี่ย พี่เห็นไหม ทรายๆ ทรายๆนะครับ นี่ครับ ขอบข้าง ดูฝั่งนี้ครับ เหมือนกันพี่ นี่นะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นทรายๆ ทรายๆนะครับ ตัดครึ่งหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งเป็นทรายๆพี่ นี่ มันขาดไป เนื้อโลหะมันขาดไป นี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีพระเครื่องนะครับ จะปล่อยผมก็ยินดีรับเช่านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ